พูดไม่ได้จริงๆเหรอ อยากเขียนเหรอครับ
เกิดอะไรขึ้นคะ จอจำไม่ได้เลยอะ
คุณจำไม่ได้เหรอ
เล่าให้ฟังหน่อยสิ อึดอัดมาก
ถ้าคุณจำไม่ได้จริงๆ คุณจะต้องรู้สึกแย่มากๆถ้าผมเล่าให้ฟังว่าคุณทำอะไรลงไปอ่ะ เพราะมันเลวร้ายเกินกว่าใครจะรับไหวอีก
ทำไมคะ ยอดทำอะไรใครเหรอ
พอเดี๋ยวยอด ผมเหนื่อยอ่ะ เหนื่อยที่จับไม่ได้ไล่ไม่ทันไม่รู้ว่าไหนจริงอันไหนคือการแสดงของคุณเนี่ย
ไม่ได้แสดงยอดไม่รู้จริงๆ
ผมก็ไม่รู้จริงๆเหมือนกัน ว่าที่คุณเป็นอยู่เนี่ยมันจริงหรือมันปลอมอ่ะ หยุดได้แล้วยอด ในเมื่อคุณพูดไม่ได้ผมเองก็ไม่มีอะไรอยากจะพูดกับคุณเหมือนกันน่ะ เราหยุดสื่อสารกันสักพักเถอะนะ อย่างน้อยร่างกายของคุณก็ไม่ได้ป่วย แค่ต้องการเยียวยาจิตใจผมเองก็เหมือนกัน เราสองคน ควรใช้เวลาทบทวนตัวเอง ผมขอให้เราอยู่ห่างกันสักระยะหนึ่งได้ไหม ผมขอเถอะ ผมอยู่กับคุณตอนนี้ไม่ไหวจริงๆอ่ะ
ชีวิตฉันเหมือนคนที่ขาด เธอจะรักใครก็รักมากแต่ทำไมต้องมีแต่คนที่คอยขัดขวาง อาจเป็นกรรมที่ฉันต้องชดใช้ จากชาติก่อนที่ทำไว้ จะไม่ทางจะเริ่มต้นใหม่มันช่างมืดมน คงจะเป็นคำสาปจากพิษที่เคยทำฉันเป็นเหมือนคนบาป คงจะเป็นคำสาปให้ใจต้องช้ำใช่
BUGABOO อินเตอร์